เหรอเออ
สวัสดีค่ะ วันนี้เรายังอยู่กันที่สวนของน้านันเป็นเกษตรกรตำบลน้ำเป็น
เนี่ยได้กินเลยไหมน่ะสามสี่ปีเอง
อำเภอเขาชะเมา จังหวัดระยองค่ะ ทุเรียนนะคะ ส่วนใหญ่อายุเจ็ดปีค่ะคาดว่าจะเก็บเกี่ยวช่วงหลังวันที่ยี่สิบเมษายนเป็นต้นไป
ยังไม่ได้เอามันหรอกแต่มันติดก็ลองดูเฉยๆ ไม่ได้เอาไม่ได้ตั้งใจจะเอาหรอก
อืมลมเย็นดี
เราก็ติดค้างกันไว้ในเรื่องของลมแรงค่ะ
นี่นะ
ลมแรงมีผลต่อต้นต่อลูกของทุเรียนอย่างไร มีแน่นอนค่ะ ถ้าหากว่า
อ้าว
ลมแรงมากๆนะคะ แล้วโยงผลผลิตโยงลูกทุเรียนไม่ทัน ลูกก็จะร่วง ขั้วนั้นฉีกขาด
คง
สร้างความเสียหายอย่างแน่นอนค่ะ การโยงของ ระแวกนี้นะคะ บางคนก็จ้างเป็นแบบรายวันค่ะ วันละ หกร้อย บาทนะคะ หรือว่าจ้างเหมาก็ได้ จ้างเหมาเนี่ยตกต้นละ สองร้อยห้าสิบถึงสามร้อยห้าสิบ บาท แล้วแต่ต้นค่ะว่าต้นเล็กหรือว่าต้นใหญ่ ส่วนวัสดุอุปกรณ์ ไม่ว่าจะเป็นเชือกนะคะ ชาวสวนเนี่ยเป็นคนออกเองค่ะ เชือกเนี่ยก็ราคาไม่เท่าไหร่ แต่ จะไปหนักตรงไม้ไผ่ค่ะ ไม้ไผ่ที่ใช้ค้ำเนี่ยก็ลำละประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ บาท ต้นหนึ่งใช้เยอะนะคะ ถ้าหากว่าต้นใหญ่เนี่ยใช้เป็น สิบ ลำเลย ก็ราคาไม้ไผ่อย่างเดียวก็ประมาณ ห้าร้อย บาท ฉะนั้นค่ะทั้งค่าแรงค่าของในการโยงทุเรียน ในแต่ละต้นนะคะ ก็อยู่ที่ ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน บาทนั่นเองค่ะ
ก็ต้องทำอะนะ
อืม ตอนนี้น้านันก็พาเรามาดูต้นนี้ค่ะ อายุ สี่ ปี แต่ต้นเนี่ยรู้สึกว่าจะเล็กกว่าเขานะคะ เพราะว่าโดนช้างเหยียบ ปลูกมาได้ สอง ปีค่ะ พี่ใหญ่นะคะมาเยี่ยมที่สวน เหยียบเข้าไปที่ลำต้น แล้วก็ยกต้นขึ้นมาทำให้ เอ่อ เขาโตช้าค่ะ หยุดชะงักไปนะคะ โตช้ากว่าต้นอื่นๆนั่นเอง ก็เปรียบเทียบกันกับต้นข้างๆค่ะ นี่อายุเพียง สี่ ปีกว่าๆเท่านั้นนะคะ สำหรับต้นนี้ โอ้โห ถือว่าสุดยอดมากค่ะ ทรงพุ่มนี่ใช้ได้เลยทีเดียวนะคะ อันนี้ไว้ลูกเท่าไหร่คะ สี่ปี
มี ประมาณสามสิบห้าสี่สิบลูก
อ๋อ ทำไมไว้น้อยจัง
ก็ ไม่อยากเอาไว้เยอะ เดี๋ยวต้นมันโทรม
อ๋อ
มันเรื่องของเรียนโทรม
ก็ไว้เพียง สามสิบห้าถึงสี่สิบ ลูกนะคะ น้านันบอกไม่อยากจะไว้เยอะค่ะ กลัวต้นจะโทรมนะคะ เพราะว่าเป็นการเอาลูกเอาไว้ปีแรกค่ะ ส่วนต้นนี้ก็เป็นพันธุ์ชะนีค่ะ ลูกก็เริ่มโตแล้วนะคะ โตแบบเสมอกันด้วยค่ะ เพราะว่าไว้ลูกให้เหมาะกับต้นนั่นเองค่ะ อ่ะ เมื่อสักครู่นี้ก็คุยกันค้างไว้นะคะ เรื่องของลม นอกจากจะมีผลกับลูกแล้วนะคะ ที่ทำร่วงแล้วก็ฉีกขาดเนี่ย ยังมีผลต่อใบของทุเรียนด้วยค่ะ ลมกระโชกแรงมากๆ ใบของทุเรียนก็จะร่วง เมื่อใบร่วงก็จะแตกใบอ่อนค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งปัญหาของชาวสวนเลยนะคะ พอใบอ่อนออกมาเนี่ยค่ะ ชาวสวนเขาก็จะต้องมีการฉีดยาค่ะ เพื่อเร่งให้ใบเนี่ยแก่ให้เร็วที่สุด เพราะว่าใบมีส่วนสำคัญอย่างมากในการปรุงอาหารมาเลี้ยงลูกนั่นเองค่ะ การทำสวนก็ไม่ง่ายเลยนะคะ เพราะว่าต้องขึ้นอยู่กับสภาพอากาศแล้วก็สภาพแวดล้อมในแต่ละปีด้วยค่ะสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาชมช่องของเรานะคะ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้นำคลิปดีๆมาฝากกันอีกค่ะ วันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ